หลังจากที่เราไปผจญภัยกันที่โคตาคินาบาลูนะครับ สำหรับทริปนี้ในทริปถัดไปเราก็มาอยู่กันที่เมืองมาเก๊ากับฮ่องกงนะครับ ก็เริ่มต้นกันที่มาเก๊าแล้วกันนะฮะ เกาะเล็กๆที่มีกลิ่นอายของจีนผสมกับโปรตุเกสแห่งนี้นะครับ ก็มีบรรยากาศบ้านเรือนที่เก่าแก่ที่ยูเนสโกเนี่ยยกให้เป็นมรดกโลกด้วยนะครับ คาสิโนน้อยใหญ่ของที่นี่เนี่ยถูกเปิดอย่างถูกกฎหมายนะครับ จนถูกขนานนามว่าลาสเวกัสแห่งเอเชียนั่นเองนะครับ เกาะมาเก๊า และจุดแรกนะครับที่เป็นไฮไลท์นะ ที่ใครที่มามาเก๊าเนี่ยก็ต้องมาเยือนตรงที่แห่งนี้นะครับจัตุรัสเซนาโดนะครับ ก็เป็นเหมือนศูนย์กลางทางการท่องเที่ยวที่เป็นแลนด์มาร์คของมาเก๊าเลยนะครับ ก็โดดเด่นด้วยลวดลายพื้นถนนที่เป็นกระเบื้องสีน้ำตาลอ่อนตัดดำนะครับ สลับกันเป็นรูปเกลียวคลื่นก่อสร้างโดยช่างชาวโปรตุเกสนะครับ รอบๆเนี่ยก็มีอาคารและก็โบสถ์ที่เป็นสถาปัตยกรรมนีโอคลาสสิกพร้อมกันนั้นก็เป็นแหล่งช้อปปิ้งที่รวบรวมร้านค้าต่างๆเอาไว้มากมายเลยนะฮะ จากจัตุรัสเซนาโดนะครับ สามารถเดินเข้าไปเรื่อยๆ ก็จะผ่านโบสถ์เซนต์โดมินิกนะครับ สีเหลืองทองอร่ามสวยงามนะครับ ถ้าจากโบสถ์เนี่ยตรงไปเนี่ยก็เป็นทางที่จะไปซากโบสถ์เซนต์ปอลนะครับ ระหว่างทางเนี่ยก็จะมีร้านขายหมูแผ่นชื่อดังนะครับ เจ้าอร่อย ต่างๆมากมายนะครับ ก็สามารถให้เราชิมฟรีกันได้นะครับ ก็คือถ้าเกิด เราพอใจที่จะซื้อเนี่ยก็สามารถซื้อได้นะครับ รวมถึงทาร์ตไข่นะครับ เจ้าอร่อยที่ ที่ดังนะครับของเกาะมาเก๊าแห่งนี้ด้วยนะฮะ เดินเลยเข้ามาไม่นานครับก็มาถึงสถานที่แห่งนี้นะครับ ที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของเกาะมาเก๊าเลยนะฮะก็คือซากโบสถ์เซนต์ปอลนี่เองนะครับ เป็นประตูโบสถ์เซนต์ปอลที่ เอ่อเป็นโรงเรียนสอนศาสนาแห่งแรกนะครับในเอเชียตะวันออกเลยนะครับ ออกแบบโดยพระนิกายเยซูอิตชาวอิตาเลียนโดยความช่วยเหลือของคริสเตียนชาวญี่ปุ่นและก็จีนนะครับ ก็เมื่อปี หนึ่งแปดสามห้า เนี่ยเกิดไฟไหม้ทำให้ตัวโบสถ์แห่งนี้เนี่ยได้รับความเสียหายทั้งหมดเหลือเพียงผนังด้านหน้าที่เราเห็นนี่เองนะครับ ก็มีการบูรณะซากที่เหลือให้คงความสวยงามดังเช่นปัจจุบันนี่เองนะฮะ ก็องค์การยูเนสโกเนี่ยได้ขึ้นทะเบียนซากโบสถ์เซนต์เปาให้เป็นมรดกโลกด้วยนะครับ ในปี สองพันห้า ไปเที่ยวฝั่งมาเก๊าแล้วนะครับ ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งของเกาะมาเก๊าก็คือ ฝั่งไทปานะครับ เป็นที่ตั้งของโรงแรมเวเนเชียนนะครับ ก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักเมื่อมาเยือนมาเก๊านะครับ ที่แห่งนี้เนี่ยได้เนรมิตเมืองเวนิสให้มาอยู่ในมาเก๊าเลยนะครับ ที่จริงแล้วเนี่ยเขามีทั้งโรงแรมแล้วก็คาสิโนด้วย แต่ว่าที่เรารู้จักกันทั่วไปเนี่ยน่าจะเป็นส่วนของห้างสรรพสินค้ามากกว่านะครับ ซึ่งภายในเนี่ยก็เต็มไปด้วยร้านค้าแบรนด์เนมต่างๆนะครับ มากมายให้เราเลือกช้อปปิ้งเพลินๆไปกับการล่องเรือกอนโดล่านะครับ ตามแกรนด์คาแนลแห่งนี้นะครับ ชมบ้านเรือนพร้อมกับฟังเพลงขับกล่อมจากคนแจวเรือซึ่งเสียงดีฟังเพลินมากเลยนะครับ ที่นี่เนี่ยก็เป็นจุดขึ้นรถ shuttle bus ด้วยนะครับสำหรับการเดินทางไปยังสถานที่อื่นๆด้วยนะฮะ ก็บางโรงแรมในฝั่งมาเก๊าเนี่ยจะไม่มีรับส่งนะครับ จะส่งก็ต่อเมื่อเราเล่นที่คาสิโนของเขาก่อนนะฮะ อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ต้องถามเขาก่อนขึ้นด้วยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะฮะ แต่ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะ มาถึงแล้วเวเนเชียนมาเก๊านะ เสียหรือได้เนี่ยวันนี้
เสียตังค่าอาหาร
ค่าอาหารเท่าไหร่ไหนบอกไหนบอกสิ
อะไรนะไอ้ลูกๆอ่ะ
ฮะเก๋า
ไอ้เซียวหลงเซียวหลงเปาห้าลูกกับน้ำน้ำแก้วหนึ่งสองสองร้อยห้าสิบสามบาท
ฮะเก๋า อ่า เย็ดอิ่มเลยไหม
อิ่ม
กินต่อไม่ไหวเลย
อิ่มแบบว่าซึ้งอะน้ำตาไหล
มัน แล้วก็ เวเนเชียนมาเก๊าแห่งนี้นะข้างหลังก็เป็นพวกคาสิโน ที่นี่ก็จะขึ้นชื่อเรื่อง บ่อนการพนัน นะครับแล้วก็ พอเป็นคนจีนเนี่ยเขาก็จะถือในเรื่องของฮวงจุ้ย นะเรื่องของการตั้งสถานที่ตั้งแล้วก็สถาปัตยกรรมต่างๆเนี่ยที่เราเห็นข้างล่างนี้ใช่ไหมเห็นเป็นเหลี่ยมๆ เขาเชื่อกันว่ามันมันเนี่ยคล้ายๆตะข่าย ตะข่ายที่ไว้ดักจับ จับ
เงินเนาะ
อ่าตะข่ายจับเงินนักท่องเที่ยวแล้วก็ข้างบนเนี้ยที่เห็นสวยๆงามๆด้านบนเนี้ย เขาว่ามันเหมือนหีบศพ
จริงเหรอ
อืม
ทำไมอ่ะ
หีบศพ ของฝรั่งที่
ทำไมหีบศพสวยจังอ่ะ
มันมีที่มาที่เห็นภาพข้างบนเนี่ยสวยงามที่เป็นมันมันเป็นเหมือนเหมือนกับแบบ สถาปัตยกรรมพวกโปรตุเกสอะไรเงี้ยดูดีๆเนี่ย มันเป็นรูปเกี่ยวกับการฆ่าฟันหมดเลยเห็นไหม
เออ
ใช่ไหม คือตะข่ายดักจับคนเพื่อมาลงหีบศพเหมือนเอาเราลงมาฆ่าสำหรับสำหรับนักพนันไงเขามีความเชื่ออย่างนี้ นะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยที่เห็นเป็น เห็นเป็นลานน้ำพุน้ำตกตรงเนี้ย ข้างบนเนี่ยเห็นเหมือนเหมือนโลกเห็นปะ เหมือนเป็นโลกแล้วก็เขียนเขียนว่าเวเนเชียนแล้วก็เป็นบ่อน้ำบ่อน้ำตกลงมา อ่าเรื่องน้ำเนี่ย หมายความว่าเงิน น้ำเนี่ยหมายถึงเงิน เงินจากคนทั้งโลกไหลลงบ่อที่นี่ อ่ามีความหมายเห็นไหม เฮ้ยแล้วยี่ยายข้างหลังก็ยืนทำอะไรอ่ะ
เซลฟี่
<laughs>
เร็วๆดีจะเซลฟี่
อย่างไรก็ดีนะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ เมื่อเรามาเล่นที่เวเนเชียนะครับ หรือว่าเป็นลูกค้าของเวเนเชียเนี่ย ก็สามารถขึ้นรถ shuttle bus ฟรีนะครับ ไปยังท่าเรือ มาริไทม์ได้นะครับ ก็คือเป็นท่าเรือที่จะข้ามไปที่ฮ่องกงนะครับ ที่นี่เนี่ยก็จะมีท่าเรืออยู่สองท่าก็คือท่าเรือมาเก๊ามาริไทม์กับท่าเรือมาเก๊าไทปานะ ก็สำหรับทริปนี้เนี่ยเรามามาเก๊ามาริไทม์ก็เพื่อที่จะนั่ง เทอร์โบเจ็ตนะครับ เพื่อไปยังเกาะฮ่องกงนะครับ ค่าโดยสารเนี่ยก็แล้วแต่นะครับ กลางวันเนี่ยจะเป็นอีกราคาหนึ่ง ส่วนกลางคืนก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งแพงขึ้นนะครับ โปรดติดตามกันตอนหน้านะครับสำหรับฮ่องกงนะฮะ